บางนะครับเนี่ยโอ้สวยงามมากเมืองประวัติศาสตร์ เมืองมรดกโลกนะครับ เมือง อันนี้ก็คือเมืองหลวงพระบางนะครับ ถ่ายจากบนยอดเขา มีสะพานมีแม่น้ำนะครับ ไหลผ่าน สวยงามมากนะครับ เมืองหลวงพระบาง ครับ บรรยากาศสวยงามมากๆ
ได้อะไรเนี่ย ไปดูทางโน้นไปว่าได้
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับ
ได้เลยจะผู้บ่าว ดูวะ ฮะ
กำลังไปกำลังขึ้นไปครับ เดี๋ยวตามขึ้นไปโอ้สูงมากนะครับ ครับ โอ้บรรยากาศดีครับ ครับวันนี้ขึ้นไปไหว้พระครับ บนยอดภูเขาสูงครับแล้วก็ต้องสู้ๆครับ บางนะครับเนี่ยโอ้สวยงามมากเมืองประวัติศาสตร์ เมืองมรดกโลกนะครับ เมือง อันนี้ก็คือเมืองหลวงพระบางนะครับ ถ่ายจากบนยอดเขา มีสะพานมีแม่น้ำนะครับ ไหลผ่าน สวยงามมากนะครับ เมืองหลวงพระบาง ครับ บรรยากาศสวยงามมากๆ
ได้อะไรเนี่ย ไปดูทางโน้นไปว่าได้
เดินมา บรรยากาศเมืองหลวงพระบางนะครับ โอ้เป็นตำนาน
คือตรงนี้นี่เอง
ภูนะครับ
นาง
ดูถ่าย
ฟังนั่นจะเป็นคือยังผู้ผู้ชายบ่จะเป็นหัวตัว
ฟังนั่นเป็นเขาเอิ้นหยัง
ฟังเมืองจอมเพชรแขวงหลวงพระบางคืออำเภอจอมเพชรจังหวัดหลวงพระบางนั่นเอง
เมืองหลวงพระบาง
คันขาเฮาอยู่จนฮอดประมาณ6 โมงเย็น6 โมงแลง6 โมงครึ่งเย็นตะเว็นตกดินอยู่ตรงนี้
โอ้บรรยากาศ เมืองหลวงพระบางนะครับบรรยากาศ
ให้ค่อยนะ
แม่นมันมืดเด้
พี่ปองเดี๋ยวเอา
โอ้ ตอนนี้เดินลงครับ เมื่อกี้ขึ้นตอนนี้ขาลง
แล้วก็ ยืนงามมันสีมันจะสลับกันสีเลยสลับ เอาไปถ่ายอีกกันเลย
ครับตอนนี้ก็ลงนะครับ ขาลง
แม่ เร็ว
มีนกนะครับ ปล่อยนกปล่อยปลาครับ โอ้บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ลงนะครับขาลง
เอาผ้ากันเปื้อนไหม
ผ้ากันเปื้อนครับ
เอาไม่ลงค่ะ
โอ้ขาลงมาร้านขายของเยอะนะครับสินค้าตลาด ตอนแรกนะครับ โอ้มาดูสินค้าตลาดตอนเย็นนะครับ วางขายเยอะแยะนะครับ สินค้าวางขายนะครับ เสื้อ หอดแล้วหลวงพระบาง โอ้ส่วนมากเป็นเสื้อผ้านะครับ ตลาดเสื้อผ้าเยอะแยะเลยโอ้โห ตลาดนัดตอนเย็นนะครับ
อยู่น้ำมันก็ยังแค่นี้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหาสร้างบ่ได้